ตอนนี้นะครับเราจะออกจากระบบการทำงานอัตโนมัติเข้าสู่ระบบถ่ายภาพแบบโปรแกรมนะครับ เพื่อให้เราสามารถปรับตั้งการทำงานอื่น ๆ ได้
ในกล้อง Sony นะครับ เข้าไปที่เมนู AF Focus Area 1 Wide โฟกัสจะทำงานเต็มพื้นที่ภาพนะครับ กล้องจะเลือกพื้นที่โฟกัสให้อัตโนมัติ เหมาะกับเอาไว้ถ่ายภาพที่เคลื่อนไหวเร็วมากจนเราควบคุมตำแหน่งโฟกัสไม่ได้นะครับ อย่างเช่นถ่ายภาพนกบิน ถ่ายพวกกีฬาผาดโผน เครื่องบินผาดโผนอะไรพวกนี้นะครับ เวลาวัตถุเคลื่อนที่ไปไหนเนี่ยจุดโฟกัสมันก็จะวิ่งตาม แบบโซนนะครับ โฟกัสเนี่ยจะถูกจำกัดพื้นที่ลงมาให้ทำงานในขอบเขตที่เล็กลงที่เรากำหนดเอาไว้ ก็จะไม่ออกนอกเขตบริเวณนี้เลยนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพวัตถุที่เคลื่อนที่เร็ว แต่ว่าเรายังสามารถควบคุมตำแหน่งของวัตถุที่ถ่ายได้ให้อยู่ในกรอบนะครับ เช่นการถ่ายภาพกีฬาที่มีการเคลื่อนที่แน่นอน อย่างวิ่งแข่งเทนนิสว่ายน้ำถ่ายสัตว์ป่าอะไรทำนองนี้ Center จะโฟกัสเฉพาะส่วนกลางภาพเท่านั้นนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพที่วัตถุอยู่กลางภาพ เช่นภาพบุคคล ภาพทิวทัศน์ Flexible Spot นะครับ จะเหมือนตัว Center แต่ว่าสามารถย้ายจุดโฟกัสไปที่อื่นๆได้โดยใช้จอยสติ๊กนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการถ่ายภาพคน ภาพทิวทัศน์ มาโคร สินค้า หรือว่าภาพที่เราควบคุมจุดโฟกัสได้ แต่ว่ามันไม่อยู่กลางภาพ Expand Flexible Spot นะครับ ก็จะเหมือนตัว Flexible Spot แต่ว่าจุดโฟกัสเนี่ยมันจะแตกออกเป็นจุดด้านข้างด้วย สามารถย้ายจุดไปได้รอบๆพื้นที่จุดโฟกัสนะครับ เหมาะกับการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนที่เล็กน้อย หรือว่าควบคุมตำแหน่งจุดโฟกัสได้ เช่นการถ่ายภาพวิ่งแข่งในลู่วิ่งนะครับ Lock on AF Expand Flexible Spot นะครับ เอาไว้ถ่ายภาพวัตถุที่มีการเคลื่อนที่ไม่แน่นอนไปทั้งภาพ แต่ว่าเราสามารถล็อกวัตถุเนี่ยให้ระบบโฟกัสมันจดจำแล้วก็ตามเฉพาะวัตถุอันนี้ได้ วิธีการเนี่ยคือให้เอาจุดกลางไปจ่อวัตถุที่เราจะต้องการโฟกัสก่อน จากนั้นกดชัตเตอร์ลงไปครึ่งหนึ่ง กล้องจะจดจำวัตถุเอาไว้ พอวัตถุเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งไหนนะครับ กล้องก็จะโฟกัสติดตามไปตลอด ระบบนี้เนี่ยเหมาะมากครับกับการถ่ายภาพวัตถุที่เคลื่อนที่ไม่แน่นอนไปทั้งภาพนะครับทำงานได้แม่นกว่าระบบ Wide Area แต่ว่าเราต้องล็อกวัตถุให้ได้ก่อน ถ้าล็อกผิดนะฮะหลุดโฟกัสหมดเลย การล็อกอาจจะมีการหลุดได้ถ้าวัตถุเคลื่อนที่เร็วมากๆนะครับ ให้สังเกตกรอบสี่เหลี่ยมว่าหลุดไปจากจุดที่เราล็อกหรือเปล่า ถ้าหลุดนะครับก็อาจจะต้องเริ่มล็อกใหม่ กล้อง Fujifilm นะครับ ให้ไปที่เมนู AFMF Focus Area กดปุ่ม Joystick นะครับ จะสามารถเลือกพื้นที่โฟกัสโดยการหมุนวงแหวนด้านหลังเพื่อปรับขนาดพื้นที่ แล้วก็ใช้จอยสติ๊กในการเปลี่ยนพื้นที่ได้ หรือจะใช้วิธีการเปลี่ยนพื้นที่โดยการเลือกโหมด AF Mode เป็นตัวอื่นๆก็ได้ เช่น Single Point นะครับเป็นโฟกัสเฉพาะจุด สามารถเลือกขนาดจุดได้โดยการกดปุ่มจอยสติ๊กลงไป แล้วก็หมุนวงแหวนด้านหลังเพื่อปรับขนาด โซนเป็นพื้นที่กรอบใหญ่นะครับ สามารถเลือกขนาดพื้นที่ได้โดยการกดปุ่มจอยสติ๊กลงไป แล้วก็หมุนวงแหวนด้านหลังเพื่อปรับขนาด Wide Tracking นะครับ โฟกัสแบบพื้นที่กว้าง เวลาใช้งานเนี่ยให้เอาวัตถุที่ต้องการโฟกัสไว้ที่สี่เหลี่ยมตรงกลางก่อน จากนั้นกดปุ่มกดชัตเตอร์ลงครึ่งหนึ่งเพื่อล็อกโฟกัส กล้องจะจดจำลักษณะวัตถุเอาไว้ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่นะครับ กล้องก็จะโฟกัสตามวัตถุ คอยสังเกตสี่เหลี่ยมกรอบโฟกัสว่าติดตามวัตถุอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเอง
จะสังเกตว่าระบบเลือกพื้นที่โฟกัสเนี่ยมีให้เราเลือกใช้เยอะมากนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเลือกระบบให้เหมาะกับลักษณะภาพที่เราถ่าย ลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องสังเกตในการใช้เลือกพื้นที่โฟกัสก็คือวัตถุเนี่ยมันอยู่ในกรอบโฟกัสไหมแล้วมันเข้าโฟกัสไหมหรือว่าตัว display ว่าตอนนี้โฟกัสที่ไหนเนี่ยมันอยู่ที่วัตถุที่เราถ่ายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันหลุดนอกกรอบไปเนี่ยก็แสดงว่ามันจะไม่ได้ละนะครับ เราก็ต้องเริ่มใหม่